ค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการเขียนรูปเรขาคณิตสองมิติ โดยใช้แบบของรูประดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเปิดสมุดนะคะ เขียนวันที่ เดือน พศ ครั้งที่ จากนั้น underline ค่ะ ตามด้วย topic T O P I C topic underline to line เว้นระยะห่างพอประมาณ draw heart นะคะ วาดรูปหัวใจลงไป แล้วเขียน topic เรื่องการเขียนรูปเรขาคณิตสองมิติ โดยใช้แบบของรูปค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือการเขียนรูปเรขาคณิตสองมิติ โดยใช้แบบของรูปนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทบทวนกันก่อนนะคะ รูปเรขาคณิตสองมิติ หมายถึงรูปเรขาคณิตที่แสดงความกว้างและความยาวของรูป ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสี่ชนิดนั่นเองค่ะ หนึ่ง คือรูปสามเหลี่ยม สอง รูปสี่เหลี่ยม สาม รูปวงกลม และสี่ รูปวงรีนั่นเองค่ะ ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือการวาดรูปโดยใช้แบบของรูปนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นเรขาคณิตสองมิตินะคะ ในการใช้แบบของรูปนะคะ ก็จะทำให้การวาดรูปเรขาคณิตสองมิติ มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างรูปเรขาคณิตสองมิติกันก่อนนะคะ จากรูปภาพนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติชนิดอะไรคะ เก่งมากค่ะ รูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ รูปภาพต่อมานะคะ เป็นรูปเรขาคณิตสองมิติชนิดอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ รูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ จากรูปภาพเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติอะไรเอ่ย รูปวงกลมค่ะ และรูปภาพสุดท้ายนะคะ เด็กคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลย รูปวงรีนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในการเขียนรูปเรขาคณิตสองมิติโดยใช้แบบของรูปนะคะ เราอาจจะใช้แบบของรูปที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ หรือเป็นไม้บรรทัดที่เป็นรูปเรขาคณิตนั่นเองค่ะ เราก็เอามาทาบนะคะ และวาดรูปนะคะ ตามแบบของรูปเลยนะคะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมนะคะ เมื่อเราวาดแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นรูปภาพแบบนี้ค่ะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมนะคะ จะมีสามมุมนั่นเองค่ะ เด็กลองดูนะคะ มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง และมุมที่สามค่ะ ต่อมาค่ะ การวาดรูปนะคะ โดยใช้แบบของรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราอาจจะใช้แบบของรูปที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ อย่างเช่น ไม้บรรทัดก็ได้นะคะ หรือจะเป็นบัตรที่เป็นสี่เหลี่ยมเอามาทาบแล้ววาดก็ได้นะคะ เมื่อเราวาดแล้วนะคะ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมนะคะ จะมีสี่มุมนะคะ คือมุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม และมุมที่สี่นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ รูปวงกลมนะคะ เราก็จะใช้แบบของรูปนะคะ อาจจะเป็นไม้บรรทัดที่เป็นเรขาคณิตนะคะ หรือจะเป็นเหรียญก็ได้นะคะ นำมาทาบแล้ววาดนะคะ หรือว่าจะเป็นฝาน้ำก็ได้นะคะ หรือจะเป็นแก้วน้ำก็ได้นะคะ ที่เป็นวงกลมนะคะ สามารถนำมาวาดรูปเป็นวงกลมได้ดังนี้นะคะ ซึ่งรูปวงกลมนะคะ ก็จะไม่มีมุมนั่นเองค่ะ แต่จะมีแค่ส่วนโค้งนะคะ ต่อมาค่ะ การวาดรูปวงรีนะคะ เราอาจจะใช้ที่เป็นไม้บรรทัดรูปเรขาคณิตสองมิตินะคะ ที่เป็นรูปวงรี เราสามารถนำมาทาบและวาดรูปได้จะออกมาเป็นดังนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ รูปวงรีนะคะ ก็จะไม่มีมุมนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้เส้นโค้งในการวาดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องการวาดรูปโดยใช้แบบของรูปง่ายไหมคะเด็กๆ ง่ายใช่ไหมคะ เมื่อเด็กเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกันเลยค่ะ ในการวาดรูปนะคะ โดยใช้แบบของรูปเรขาคณิตสองมิตินะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยวาดรูปได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ และทำให้รูปของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ teacher ก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กลองทำกันด้วยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่สองนะคะ เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ จากโจทย์นะคะ กำหนดมาว่าเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีโดยใช้แบบของรูปนะคะ อย่างละสามรูป เด็กๆอาจจะเตรียมไม้บรรทัดที่เป็นเรขาคณิตนะคะ หรือถ้าใครไม่มีนะคะ สามารถใช้แบบทั่วไปได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ถ้าใครมีไม้บรรทัดก็สามารถทาบรูปสามเหลี่ยมได้เลยนะคะ จากนั้นเด็กๆก็วาดตามรูปได้เลยค่ะ หรือถ้าใครไม่มีนะคะ สามารถใช้อุปกรณ์อย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ นำมาทาบและวาดรูปตามรูปภาพได้เลยค่ะ รูปสี่เหลี่ยมก็เหมือนกันนะคะ รูปวงกลม รูปวงรีนะคะ วาดนะคะอย่างละสามรูป เมื่อเด็กเข้าใจแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องนี้ง่ายไหมคะเด็กๆ ง่ายใช่ไหมคะ เพียงแค่เรานะคะ วาดรูปโดยใช้แบบของรูปนั่นเองนะคะ เด็กๆคะรูปเรขาคณิตนะคะ สองมิติ มีกี่ชนิดเอ่ย จำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ สี่ชนิดนั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ รูปที่หนึ่งก็คือรูปสามเหลี่ยม รูปที่สองคือรูปสี่เหลี่ยม รูปที่สามคือรูปวงกลม และรูปที่สี่นะคะ ก็คือรูปวงรีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทีเชอร์ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ